มาครับ น้ำอั้วตั้วอีกคือเก่าครับมื้อนี้ แกงอ่อมปลานิลนะครับทุกคนครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้เนาะ จักสองติ๊บ ไป ลุยกันครับ จวด วัตถุดิบเครื่องปรุง แกงอ่อมปลานิลเด้อครับมื้อนี้ ปลานิลครับ พริก หอมแดง ตะไคร้ โขลกไว้เรียบร้อยครับ ข้าวคั่ว ผงชูรส ปลาร้าครับ แล้วก็มีผักอีตู่หรือว่าแมงลักนะครับ แล้วก็ต้นหอม ปะ แบบรวดเร็วครับมื้อนี้ ขอกินปลาก่อนเด้อมื้อนี้ กินหมูมาหลายมื้อแล้ว เอาเครื่องลงไปคั่วครับ พริก หอมแดง ตะไคร้ที่เราโขลกไว้ลงไปคั่วให้มันหอมครับ หอมได้ที่เอาน้ำลงเลยครับ เอาปลาลงเลยนะครับ ปลาร้าครับ ช้อนหนึ่งครับ ช้อนหนึ่งโดยประมาณนะครับ ถ้าขาดเหลือหยังก็เติมได้ครับ ผงชูรสครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ ผมใส่นิดหน่อย ถ้าไผมักนัวก็ใส่หลายได้ ต่อไปครับ ข้าวคั่ว ถ้าไผมีข้าวเบือก็ใส่ข้าวเบือนะครับ แต่ว่าผมบ่มีข้าวเบือนะ ผมใส่เป็นข้าวคั่วครับ ใส่รอบๆ มัน รอปลาสุกสักครู่ครับ พลิกปลาครับ ถ้าใส่เป็นหม้อมันสิง่ายอยู่ครับ แต่นี่ผมใส่เป็นกระทะ เดี๋ยวก็สุกครับ แป๊บเดียวปลานิล รอปลานิลสุกครับ แล้วเราจะมาใส่ผักกัน ผักนะครับ ผักอีตู่ ต้นหอม อย่าคนแฮงนะครับ ปลานิลมันสิเละ เดี๋ยวเอาปลานิลไว้ข้างบนก่อน ก็จะคนยากนิดนึงนะ คลุก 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 เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูมื้อนี้ แกงอ่อมปลานิลครับ ปิดไฟเสิร์ฟได้เลยครับ เดี๋ยวๆ หัวนี่ต้องประกบกันนะ จานน้อยกว่า ถ้วยน้อย หัวปลานิล กลางลำตัว ปั๊บ ต่อไปครับ หาง โอ้ เต็ม เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูมื้อนี้ แกงอ่อมปลานิลครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฮักแพงด้วยนะครับ ถ้ามีเมนูเด็ดๆ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนำครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ ดู ดู ดูครับ อั้วตั้วเลย เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ แกงอ่อมปลานิลนะครับ ถ้าไผมักปลานิลก็ลองเฮ็ดสูตรนี้ลองเบิ่งนะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ คือเก่าครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฮักแพงนี้นะครับ ถ้ามีเมนูเด็ดๆ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนำครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ มากินข้าวนำกันครับทุกคน